One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเดยไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขสุคนเด้อจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าช่วงมอมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า เสียงแหบเสียงแห้งเลยทีเดียวนะคะตอนนี้ก็เลยเที่ยงขึ้นมาแล้วแต่ข้างนอกไม่มีแสงสว่างเลยนะคะสลัวเสลีย ท้องฟ้าก็สลัวค่ะมืดอึมครึม เหมือนในหนังเรื่องแวมไพร์เลยทีเดียวนะคะสำหรับช่วงนี้ดินฟ้าอากาศ ฤดูหนาวของทางฮอลแลนด์หรือทางยุโรปก็เหมือนกันนะคะ จะเจอแสงแดดนับครั้งได้นับวันได้นะคะทุกคนค่ะแต่ยังไงก็ สู้กันต่อไปนะคะไหนๆก็ไหนๆแล้วกันนะคะ จะเที่ยงมาแล้วบ่ายมาแล้วก็โยเกิร์ตแล้วกันค่ะเติมพลังนิดนึงนะคะโยเกิร์ตผลไม้มีบลูเบอร์รี่องุ่นแล้วก็ ธัญพืชแล้วก็ราดน้ำผึ้งหน่อยนึงนี่แหละค่ะของกินประจำโตโต้ส่วนมากช่วงเที่ยง ก็จะประมาณนี้นะคะ มีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังค่ะวันนี้ค่ะเพื่อนสาวของโตโต้หรือว่าพี่สาวที่รู้จักกันตอนที่โตโต้ยังอยู่พัทยานะคะ ปีที่เรียนภาษาปีสุดท้ายก่อนที่จะสอบทางสถานทูตบ้านเรานะคะถ้าใครเคยมาอยู่ฝั่งทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์หรือว่าผ่านมาแล้วช่วงนั้นก็จะรู้ดีว่า ต้องทำแบบไหนช่วงระยะเวลา 6-7 ปีหลังมานี่ 1เราต้อง จะเรียนไม่เรียนโรงเรียนก็ช่างแต่คุณต้องสอบ3อย่างพื้นฐานของฮอลแลนด์ก่อนนะคะที่สถานทูตเนเธอร์แลนด์ในกรุงเทพนะคะเราสอบเสร็จถ้าเราผ่านได้ใบ ประกาศตัวนั้นเราค่อยมาทำเรื่องต่อขอ MVV วีซ่านะคะก็คือวีซ่า5 ปีติดตามแฟนติดตามสามี มาอยู่ที่นี่นะคะ ในปีที่เรียนโตโต้เรียนอยู่2 เดือนนะคะที่โรงเรียนที่แถวนาเกลือนะคะพัทยา นะคะก็เจอเพื่อนพี่รุ่นเดียวกันที่เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน 6-7 คนได้นะคะมีพี่คนหนึ่ง ที่แรกโตโต้คิดว่าแกก็ยังอยู่ฮอลแลนด์อยู่เพราะว่าติดต่อกันทาง Facebook นะคะก็เห็นแกโพสต์ส่วนมากก็เป็นรูปภาพฝั่งทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ แต่วันนี้เพิ่งได้คุยกันเมื่อเช้าที่ไหนได้แกอยู่ทางเมืองไทยแล้วค่ะ แกก็มาไล่ๆเองกับโตโต้นะคะมาทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ ก็ปรึกษากันในช่วงนั้นหลายต่อหลายเรื่องโตโต้ก็บอกว่าแฟนของโตโต้เองนะคะก็อยากให้เรียนหนังสือก่อนอย่ารีบพึ่งไปหางานทำ แกก็ยังมีแรง support เราอยู่ 2-3 ปีแรกแกว่าไม่เป็นไรเราไปตาม step ก่อนโตโต้มานี่คือพูดเรื่องของตัวเองก่อนนะคะ เรามาเดือน 2-3 เดือนแรกก็ทำเรื่องนัดเมืองเข้าไปเอารายชื่อเข้าไปเหมือนเราย้ายบ้านมาอยู่นี่สำเนาทะเบียนบ้านเราไปเข้าชื่อ ทะเบียนบ้านแฟนนะคะแล้วหลังจากนั้นก็เกือบปีก็หาโรงเรียนเรียนนะคะครึ่งปีได้โรงเรียนก็ไปเรียนโตโต้ก็ปั่นจักรยานไปเรียนนะคะ 3-4 กิโลเมตรนะคะ ปั่นไปปั่นกลับ นะคะก็ราวๆ 7-8 กิโลเมตรได้ ในช่วงนั้นก็ถือว่าลำบากช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อจริงกับการตัดสินใจเพราะเราก็เพิ่งมาอยู่ใหม่ มันไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เราเป็นภาษาที่3ถึงเราจะได้อังกฤษมายังไงเราก็ต้องมาเรียนเพิ่มที่นี่แล้วก็มาสอบที่นี่อีกที 6-7 อย่างนะคะถึงจะมาอาศัยอยู่ในบ้านเขาสังคมก็ได้เราก็ต้องตามตัวบทกฎหมายของบ้านเขา แกก็ปรึกษาโตโต้อยู่ว่าจะทำยังไงดีแต่พี่อยากทำงานอยากหางานทำ อย่างโตโต้ได้เปรียบหน่อยนึงคือบ้านโตโต้เองอยู่กลางเมือง ว่างหน่อย เหงาหน่อย อารมณ์ไม่ดีหน่อยเบื่อหน่อยก็สามารถเดินเหินตามห้างร้านต่างๆรอบๆเมืองได้จะซื้อไม่ซื้อหรือว่าไป ช้อปปิ้งด้วยสายตาก็ว่ากันไปนะคะโตโต้ก็จะเข้าลงห้างใหญ่ห้างเล็ก สารพัดเพราะว่าแฟนก็ไปทำงานกว่าจะกลับมาก็ค่ำก็มืดนะคะเราก็คนเดียวเป็นหลักกลับมาแล้วก็มาทำการบ้านต่อมาอะไรต่อไปเรียนตอนนั้นก็3วัน4วันต่ออาทิตย์มาทำความสะอาดบ้านมาเตรียมทำกับข้าวนะคะ ที่ตัดสินใจมาส่วนหนึ่งมาอยู่ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เพราะว่าหนึ่ง เราอยากอยู่ใกล้แฟนเราเขาเลิกงานมามีคนทำกับข้าวรออย่างน้อยนอนคุยกันทุกวันก็ยังดีกว่าความห่างเหิน ถ้าเราอยากได้เขาเป็นแฟนจริงๆเมื่อเขายื่นเสนอโอกาสอยากให้คุณมาอยู่มาดูแลกันมาอยู่ด้วยกันมาใช้ชีวิตด้วยกันเป็นคู่ผัวตัวเมียกันแล้วนั้นเราก็ต้องอดทนนะคะโตโต้ก็บอกตัวเองนะครับปีแรกๆอุ้ยน้ำหูน้ำตาไหลปั่นจักรยาน ไปโรงเรียนทีน้ำมูกน้ำตาไหลมันหนาวด้วยแต่ถ้าฤดูร้อน summer มาก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งนะคะแต่ฤดูหนาวที่นี่ 5-6 เดือนเลยทีเดียวอย่างต่ำนะคะ แล้วพี่คนนี้แกกลับไปประเทศไทยโตโต้ไม่รู้นึกว่าแกอยู่นี่ก็เลยคุยกันยาวแกบอกว่า พี่ผ่านความอดทนไม่ไหวเพราะว่าความอดทนของแต่ละคนไม่เหมือนกันพี่ก็เลยทิ้งฝรั่งกลับมาอยู่ไทยเลยถ้าเขายังรักพี่อยู่เขาก็ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาเอาแกว่าแกอยู่ไม่ได้นะคะ เราเข้าใจเขาอยู่นะคะเราก็คิดว่าเขาไม่ผิดนะคะเพราะความ คิดนะคะเหตุผลของแต่ละคนมันแตกต่างกันเราจะไปว่าทำไมไม่อดทนทำไมไม่อยู่กับผัวมันเราพูดได้ใหม่ๆโตโต้เคยว่าแกอยู่พี่อดทนนะ อย่างน้อยเรามานอนคุยกันนอนจับมือแฟนเห็นแฟนเห็นเราทุกวันเราทำกับข้าวรอทำนู่นทำนี่รอได้คุย ผู้ชายเขาอยู่ที่นี่เขาเหงาเขาก็อยากมีเมียมาดูแลนะเคยบอกเขาอยู่ทุกครั้งตอนที่ช่วงใหม่ๆนะคะ แต่พักหลังมาไม่ได้คุยกันนึกว่าเขายังอยู่ที่ไหนได้แกว่าแกทิ้งไปเลยแต่โชคดีว่าแฟนแกก็ไม่ทิ้งแกนะคะแต่ก็ไปได้เฉพาะเต็มที่ก็3 เดือนนะคะไปหากันที่ไทยแล้วก็กลับมาหรือว่าแกก็เที่ยวมาเยี่ยมเอานะคะ ถ้า ระยะทางความห่างเหินถ้าวันไหนวันหนึ่งแฟนเราก็เคยคุยนะคะถ้าแฟนไปมีผู้หญิงใหม่หรือว่าไปมีเมียเป็นฝรั่งด้วยกันหรือว่าคนไทยหรือว่าอะไร ก็ช่างที่อยู่ที่นี่แกก็บอกว่าแกก็ไม่ได้โทษสามีหรอกแกก็พร้อม ต้องโทษตัวเองด้วยจะไปโทษเขาอย่างเดียวไม่ได้ว่าผู้ชายมันไม่รักดีมันไม่รักเรา มันก็ไม่ได้รักแท้อาจจะแพ้ระยะทางโตโต้ก็บอกแกนะคะด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง แกบอกว่ามันยากอย่างแกอายุ50กว่าแล้ว ถึงจะเก่งอังกฤษมาบ้างมีอังกฤษพื้นฐานมาแต่หัวแกไม่ไปแกว่าแกเรียนเกือบ3 ปีสอบเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านสอบภาษาดัตช์ภาษาฮอลแลนด์เราต้องสอบ6อย่างนะคะถ้าใครสอบไม่ผ่านเลยจริงๆก็ต้องมี600ชั่วโมงโรงเรียนที่เราไปเรียนภาษาดัตช์แล้วก็ต้องไปเทียบให้รัฐบาลเขาเห็นแล้วก็แฟนก็ต้องเสียค่าปรับอีกนะคะหลายอย่างเหมือนกันนะคะตัวบทกฎหมายที่นี่นะคะเราต้องทำตามเขาทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ไม่อยากให้เรามาเป็นปัญหาสังคมบ้านเขาอยากให้เราเก่งอยากให้เรามาอยู่ในสังคมวัฒนธรรมของเขาให้ได้นะคะเวลาเราออกไปทำมาหากินไปทำงานได้ภาษีภาษาได้สื่อสารเพราะว่าหัวหน้างานส่วนมากก็เป็นคนที่นี่นะคะ จาก ภาษาอังกฤษมาบ้างไม่บ้างแต่ถ้าคนส่วนมากถ้าคนไม่ใช่อยู่ทางเมืองหลวงจริงๆเขาก็ไม่อยากพูดภาษาอังกฤษกับเราอย่างเมืองโตโต้เองน้อยที่จะได้ยินคนพูดภาษาอังกฤษกับโตโต้เขาก็จะพูดภาษาดัตช์ภาษาฮอลแลนด์เป็นหลักเลยนะคะแต่ถ้าเราทำมาหากินโซนทางเมืองหลวงเมืองใหญ่อัมสเตอร์ดัมรอตเตอร์ดัมเดนฮากเดอะเฮกพวกนี้ภาษาอังกฤษก็อาจจะดีสำหรับคุณหรือว่าเราไปทำงานตามร้านอาหารโรงแรมเราก็ใช้ภาษาอังกฤษก็ได้นะคะส่วนมากเขาก็ international หน่อยนึงแต่ถ้าเมืองย่อยๆออกไปนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งแกก็บอกว่า แฟนแกอยู่บ้านชานเมืองเข้าออกก็เป็นหมู่บ้าน 5-6 กิโลเมตรได้กว่าจะถึงเมืองแกว่าแกก็เลยเหงา มันก็คนละอย่างกันเพราะว่ากลับบ้านมานี่แหละค่ะโตโต้ยังว่า จะได้ผัวรวยขนาดไหนก็ช่างเราต้องถามความอดทนของเราด้วยนะคะมาอยู่ที่นี่เขาจะรวยขนาดไหนเขาจะให้เราขนาดแต่ความเหงา ของที่นี่มันตัวใหญ่กว่าช้าง ตัวกว่าอะไรเลยนะครับเพราะว่าสังคมบ้านเขามันอยู่ใครอยู่มันยิ่งอากาศเย็นอากาศหนาวฤดูหนาวนี่อุ้ยเงียบกริบกลางคืนเริ่ม 5-6 โมงเย็นนี่คนอยู่ในบ้านหมดนะคะไม่มีใครมาสุงสิงมาถามข่าวกันถ้าเดินทั้งวันเดินไปเดินมา 5-6 กิโลนี่ไม่มีใครได้ถามข่าวสักคำก็มีนะคะนี่แหละค่ะ เราก็จะมองเห็นแต่ความเหงาความเปล่าเปลี่ยวแต่ก่อนโตโต้ก็เคยเป็น แต่ก่อนอยู่บ้านโอ้เราเฮาเว้านัวหัวมวนมูหลายอยู่ที่พัทยาเพื่อนเป็นร้อยๆยอมตัดยอมอะไรไปตามกาลเวลาแล้วเราก็อายุ มาอยู่นี่ก็เกือบ40นะคะตอนที่มาใหม่ๆนะคะเราก็ยอมตัดไปตัดไปเพราะว่าเพื่อนก็ไม่ได้ตามเราไปได้ตลอดนะครับเพื่อนฝูงแล้วก็ ถ้าเพื่อนที่เรียนประถมด้วยกันมัธยมด้วยกันตามภาษาสมัยบ้านนอกก็ยังคบกันอยู่แต่เพื่อนที่ได้ ทำงานตรงนี้ทำงานตรงนั้น รายทางมาเราก็คนยังคบก็มีคนไม่ก็ไม่ก็ว่ากันไปตามกาลเวลานะคะ เราไม่ได้โทษกันไม่ได้ว่าคนนั้นไม่อยากคบเรา อิสระเสรีกันนะครับพอเรามาถึงจุดจุดหนึ่งเราก็มองไปแล้ว เราไม่ได้ว่านะครับแต่ละคนก็ต้องมีชีวิตไป และความอดทนของแต่ละคนมันแตกต่างกันและความยากความง่ายของแต่ละคนนะคะเราจะว่าอุ้ยมันไม่เห็นยากเท่าไหร่เลยอย่างโตโต้สอบเสร็จสอบผ่านสอบได้เราก็ว่ามันไม่ค่อยยากเราก็จะว่าประมาณนี้ก็ได้แต่ก็ยอมรับว่ามันยากมันไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เราแต่คนที่ไม่มีพื้นฐานหรือว่าหัวเขาไม่ดีเลยหรือว่าคน ไม่ได้ว่านะคะสมองคนก็ไม่ได้เท่ากันหัวคนหรือความคิดอะไรต่างๆความเฉลียวฉลาดของคนก็แตกต่างกันไปนะคะแต่พอได้คุยกันแล้วแกก็บอกว่าแกก็ยอมรับ ถึงแฟนแกจะไปมีผู้หญิงใหม่แต่โชคดีว่าแฟนแกเขาก็ดีนะคะเขาก็อายุยังน้อยกว่าแฟนโตโต้เขาก็57 58แฟนเขานะคะอย่างแฟนโตโต้เองตอนนี้ก็60กว่าไปจนเกษียณแล้วค่ะเอาได้ผัวแก่ก็ไปอีกอย่างหนึ่งได้ผัวอายุน้อยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแต่เขาก็ต้องทำงานนะคะสารพัดสารเพผู้ชายยังอยู่ในวัยทำงานอยู่เพราะว่า เกษียณของฝั่งทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็67ปีอย่างแฟนโตโต้65นะคะแกขอเกษียณก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแกก็ประเมินเป็นอาทิตย์2อาทิตย์กลางกระดาษทุกอย่างรายรับรายจ่ายภาษีอะไรที่จะตามมาในช่วงเกษียณเนี่ยเป็นเรื่องของอนาคตนี่แกดูให้ชัดแจ้งก่อนแกจะตัดสินใจหยุดทำงานนะคะให้ balance กับหลากหลายอย่างโชคดีว่าหนึ่งเราก็ไม่มีลูกด้วยแล้วก็ ลงตัวก็เลยได้หยุดได้ฝั่งเราฝั่งสามีอะไรอย่างนี้พี่แกก็บอกว่าแกยอมรับว่าแกทิ้งสามีเลยเพราะว่าความอดทนของพี่ไม่พอเองนะคะ แต่เขายังส่งเสียงไปมาหาสู่กันอยู่ยังรักยังดูแลเราอยู่ก็ไม่ได้ว่าเป็นมาดามเมืองนอกหรือเป็นมาดามเมืองไทยทางเมืองไทยเราก็ยิ่ง มาดามบางคนก็อาจจะสบายกว่าทางโตโต้เองด้วยซ้ำเพราะว่าหนึ่งอาหารการกินเลยการอยู่การอะไรทางบ้านเรามันก็ไม่ได้ลำบากนะคะถึงจะอยู่กับพ่อแม่พี่น้องก็ปลูกผักปลูกข้าวปลูกอะไร ก็พอได้กินได้อยู่ก็สนุกมีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะคะทางนี้มันก็พอซื้อได้ทุกอย่างแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องออกไปหาแล้วก็ต้องแลกด้วยเงินต้อง หลายอย่างนะคะก็ผ่านความอดทน ร้อยแปดพันอย่างนะคะการจะมาใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ มีหน้าเขาถึงได้หนีไปนะคะหนีความหนาวด้วยแกว่าแกสู้ไม่ไหวหลากหลายอย่างนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นช่วงนี้ก็ฤดูหนาวก็ขอให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่ว่าจะอยู่ฝั่งเมืองไทยเราอยู่ฝั่งยุโรปฝั่งต่างแดนต่างๆทุกสถานที่ขอให้ทุกคนมีความสุขดูแลตัวเองนะคะมีเรื่องนี้แหละค่ะมาเล่าสู่กันฟังนะคะไม่ใช่ว่า จะไปว่าคนนู้นคนนี้ทำไมไม่อยู่เมืองนอกทำไมไม่ดีแต่ก่อนเคยคิดว่าทำไมเขาไม่อดทนเนาะเผื่อจะได้มีโอกาสเผื่อจะนี่แต่ความอดทนของแต่ละคนมันแตกต่างกันนะคะเลยมีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังจ้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ